สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง เจ ที วี มวยไทย วันนี้ช่องจะนำประวัตินักมวยดาวรุ่งล้านวิว เจ้าของวลีดังในวงการมวย ผมมาเชียร์พี่แสงมณี ก่อนชีวิตจะพลิกผันอีกครั้ง เป็นนักชกอื้อฉาวที่สารภาพว่าล้มมวย นั่นคือฟ้าวันใหม่ชอไทยเศรษฐ์อีกหนึ่งนักชกที่โด่งดังจากสองเหตุการณ์ที่แฟนมวยหลายคนขอกันเข้ามา ก่อนหน้าที่จะมีข่าวฉาวรอบสอง วันนี้ช่อง เจ ที วี มวยไทยจะมาเล่าประวัติของเขาให้ทุกท่านได้ทราบแบบละเอียดกันอีกสักครั้งครับ ก่อนไปฟังเหมือนเดิมครับ ขอกำลังใจแฟนๆช่วยสนับสนุน ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่อง เจ ที วี มวยไทยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฟ้าวันใหม่ชอไทยเศรษฐ์มีชื่อจริงว่านายรณรงค์ผาสุขชื่อเล่นชื่อว่าต่อ เกิดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองห้าสี่ห้า ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี มีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ภูมิลำเนาเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชร มีบิดาชื่อคุณพ่อสำรวยผาสุข มารดาชื่อคุณแม่แก้วตาจันทคาม มีพี่น้องทั้งหมด สอง คน เขาเป็นลูกคนสุดท้อง การศึกษาจบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน ก่อนจะมามีชื่อเสียงจากเหตุการณ์แรกที่เวทีมวยรังสิตทางช่อง เจ ที วี มวยไทยขอเล่าย้อนประวัติด้านการชกมวยของฟ้าวันใหม่ก่อนนะครับ ฟ้าวันใหม่ชกมวยครั้งแรกเมื่ออายุ สิบ ขวบปี สังกัดค่ายมวยสสมเกียรติจังหวัดนครสวรรค์ ครูมวยคนแรกคือน้าสมเกียรติสโลดม ใช้ชื่อชกครั้งแรกว่ารักแท้สสมเกียรติ ชกมวยครั้งแรกเขาสามารถเอาชนะค่ายมวยดังเมืองอุทัยมาได้ ได้รับค่าชกครั้งแรก สามร้อย บาท หลังจากนั้นได้ขึ้นชกมาต่อเนื่อง โดยได้ใช้ชื่อมวยและเปลี่ยนสีเสื้อมวยภูธรมาเรื่อยๆ ทั้งเพชรสยามครัวคุณอ้อ ต่อทองนอนาคศิลป์ต่อทองเทศบาลเขาบางแกรก จากนั้นผลงานไปเข้าตาลุงเม่นหน้าราม เจ้าของค่ายเสน่ห์ลักทัวพามาฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายดังเมืองกรุงที่ค่าย สิบสาม เหรียญรีสอร์ท จึงทำให้เขาได้มีโอกาสฝึกซ้อมกับนักมวยตำนานมีชีวิตอย่างแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมและแสงมณีสอเทียนโพ จากนั้นช่วงโควิดระบาดเขาก็ว่างเว้นจากการฝึกและชกมวย จึงไปสมัครเป็นรปภอยู่แถวเขตจตุจักร จากที่เคยมีรายได้จากการชกมวย แล้วมาเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดทำให้เงินไม่พอใช้จ่าย เขาจึงตัดสินใจเข้าเวทีมวยรังสิตเพื่อเล่นมวย หาเงินหารายได้ จนเกิดเหตุการณ์ตามที่เป็นข่าวดังรอบแรกคือแพ้แล้วชิ่ง แล้วอีกวันเนียนเข้าไปเล่นใหม่ แต่เซียนมวยบนล็อกดันจำได้ ถึงข่าวซวยและเป็นข่าวโชคดีในเวลาเดียวกัน เป็นข่าวดังในรอบแรกเขารับสารภาพจนได้โอกาสใหม่ในชีวิตเพราะยอมจำนนต่อความจริง เขาได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่หลายคนอย่างเสี่ยโบ๊ทหรือคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์และสสชาดาไทยเศรษฐ์เป็นผู้สนับสนุนเขาให้ขึ้นชกมวยอีกครั้ง ฟ้าวันใหม่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย สิบสาม เหรียญรีสอร์ทเลขที่ สามสิบเจ็ด ถนนพระรามเก้า ซอย ห้าสิบเจ็ด แขวงสวนหลวง เขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร มีเม่นหน้ารามหรือคุณสุทิพย์มานพเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ มีป่าพิภพลูกคลองตันและพันอนันต์พัทยาเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน น้ำหนักชกที่ดีที่สุดคือ หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ ฉายามวยกำปั้นล้านวิวในตอนนั้นนะครับ ค่าตัวชกสูงสุดที่ได้รับคือ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เคยได้รับอัดฉีดสูงสุด หนึ่งแสน บาท สไตล์การชกเป็นมวยขวาครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยดี ไอ คิว สมอง ลูกล่อลูกชนหลักเหลี่ยมชั้นเชิงแพรวๆ นักชกในดวงใจคือแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม และแสงมณีสอเทียนโพ ความใฝ่ฝันอยากเป็นขวัญใจแฟนมวยตู้ จากนั้นเรื่องช็อกแฟนมวยก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ดังไปทั่ววงการ เมื่อฟ้าวันใหม่ยอมรับสารภาพอีกครั้งว่าล้มมวย ในไฟท์ที่พบกับหลานย่าโมววัฒนะศึกมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยโรงยิมอเนกประสงค์สนามกีฬากลางจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันศุกร์ที่ แปด ตุลาคม สอง องห้าหกสี่ ทำเอาช็อกไปทั้งผู้ให้การสนับสนุนและแฟนมวยทั้งประเทศ ตอนนี้เรื่องก็ยังไม่จบเนื่องจากถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการล้มมวย และกำลังมีการดำเนินการทางกฎหมายกันอยู่ เกียรติประวัติด้านการชกมวย แชมป์รุ่น สามสิบ กิโลกรัม เวทีมวยจิรประวัติ สถิติการชก หก ไฟต์หลังสุด แปด ธันวาคม สองห้าหกสอง ชนะคะแนนหนองกระถินสิทธิ์ปจว หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกสาม แพ้คะแนนหนองกระถินสิทธิ์ปจว สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม ชนะคะแนนนาวีออิเล็กทริก ห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ เสมอน้ำพุช่างนุ่นศรีสะเกษ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกสี่ ชนะคะแนนน้ำพุไกรศิละบ็อกซิ่งยิม และล่าสุด แปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ แพ้นอกยกสี่ หลานย่าโมววัฒนะ เป็นไงบ้างครับ ทั้งหมดคือประวัติเรื่องราวชีวิตของฟ้าวันใหม่ชอไทยเศรษฐ์นักชกวัย สิบเก้า ปีผู้มีข่าวดังช็อกวงการมวยถึง สอง ครั้ง สอง คราติดติดกัน แบบที่แฟนมวยหลายคนยังต้องทึ่งสำหรับวันนี้ช่อง เจ ที วี มวยไทยก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามดูตามชมให้กำลังใจช่อง เจ ที วี มวยไทยว่าคลิปหน้าจะไปคิวประวัติของนักมวยคนไหน อย่าลืมช่วยกดแชร์คลิปกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ช่อง เจ ที วี มวยไทยขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ